Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit 3 Amazing Animals in the topic of Comparison. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งวันนี้จะเข้าสู่กระบวนการของการเรียนไวยากรณ์คือ บทเรียนที่ชื่อว่า comparison ซึ่ง comparison แปลว่าการเปรียบเทียบ แต่เราจะเปรียบเทียบยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วันนี้ให้ตั้งใจเรียนเพราะเป็นไวยากรณ์ที่เกี่ยวกับการเขียนเช่นกันนะคะ So today we gonna use a notebook and also workbook, so just prepare yourself before we get started. วันนี้เราจะใช้หนังสือแบบฝึกหัด แล้วเราก็จะใช้สมุดนะคะ ดังนั้นไปเตรียมตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเข้าสู่กระบวนการเรียนนะคะ Okay guys, if you're ready, let's start. ข้อตกลงก่อนเรียนเช่นเดิมนะคะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 Amazing Animals ดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ ซึ่งวันนี้มีการศึกษาคำและประโยคจากหน่วยการเรียนรู้ Amazing Animals นะคะ แล้วก็มีการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 Amazing Animal ส่วนมีการบ้านไหม I don't know ดูท้ายคลิปค่ะ โอเค lesson plans มาดูสิคะว่าต้องเรียนอะไรไปแล้วบ้าง แล้วจะต้องเรียนอะไรต่อจากนี้นะคะ Wild animals คำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับสัตว์ป่า Weight and tall การถามเรื่องน้ำหนักและส่วนสูงเรียนไปแล้วนะคะ So today gonna be comparison การเปรียบเทียบขั้นกว่าและขั้นสูงสุดค่ะ Okay guys, so just prepare your workbook first. ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการเรียนนะคะ เตรียมหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะครูแพรได้ชี้แจง homework ไป คือเราเพิ่งเรียนเรื่องโครงสร้างที่ใช้ในการถามน้ำหนักและส่วนสูงใช่ไหมคะ ซึ่งครูแพรได้มอบหมายการบ้านให้นักเรียนไปทำแล้วมาเฉลยพร้อมกันนะคะ Open your workbook on page number 36. Open your workbook on page number 36 เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า 36 ค่ะ And look at number 3.
คำสั่งเขาจะบอกว่า put the words in correct order to form sentences อีกครั้งหนึ่งนะคะ put the words in correct order to form sentences นะคะ คราวนี้มาดูกัน จะไปกันทีละข้อเลยนะคะ ซึ่งในแต่ละข้อเนี่ยนะคะ ประโยคยังมาไม่เป็นสมบูรณ์ นักเรียนจะต้องทำประโยคให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ พยายามฝึกไปนะคะ ข้อนี้เป็นยังไงคะ พอเรียงประโยคแล้วต้องได้คำนี้ค่ะ How tall is the cheetah? How tall is the cheetah? แปลว่าเป็นประโยคคำถามที่แปลว่าเสือชีต้าสูงเท่าไหร่นะคะ Next มี centimeters tall it's 120 ซึ่งยังคงเป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์ ประโยคที่สมบูรณ์จริงๆ คือ อาจจะเป็นการถามเสือชีต้าใช่ไหมคะ ก็เป็น it's 120 centimeters tall นั่นเองค่ะมันสูง เสือชีต้าสูง 120 เซนติเมตรค่ะ ถูกไหมเอ่ย โอเค next มี does how which much แล้วก็ it เมื่อกี้ถามส่วนสูง คราวนี้ก็ต้องถามน้ำหนักใช่ไหมคะ ก็คือ how much does it weigh เป็นไงคะ หนักเท่าไหร่นะคะ พอตอบนะคะ ข้อต่อมาก็จะเป็น about kilograms weight it 50 แสดงว่าแน่นอนต้องหนัก 50 กิโลกรัมแน่นอน พอเรียงเป็นประโยคใหม่ก็คือ It weighs about 50 kilograms อีกครั้งหนึ่งนะคะ It weighs about 50 kilograms ค่ะ And next มี the tall is short or giraffe อะไรเอ่ย อันนี้จะยากนิดนึงนะคะ ประโยคคำถามเปลี่ยนเป็น is the giraffe tall or short เคยสอนแล้วคำว่า or or แปลว่าหรือ แสดงว่าถ้าในประโยคคำถามมี or เข้ามา นักเรียนจะต้องเลือกคำตอบที่อยู่ระหว่างคำว่า or ซึ่งก็คือคำว่า tall หรือว่า short นั่นเอง คำถามแปลว่า giraffe สูงหรือเตี้ยนะคะ ถ้าสูงก็ต้องตอบว่า tall ถ้าเตี้ยก็ต้องตอบว่า short นั่นเองค่ะ โอเค เป็นยังไงคะ แบบฝึกหัดเมื่อกี้ทดลองทำแล้วเป็นยังไงคะ มีข้อที่ถูกบ้างไหมเอ่ย นะคะ เราจะเน้นเรื่องการเขียนเป็นกระบวนการหลักนะคะ ในคลิปแต่ละคลิปวิดีโอของครูแพรนะคะ โอเค next วันนี้ we gonna study about comparison. We gonna study about comparison นะคะ คือการเปรียบเทียบขั้นกว่าและขั้นสูงสุดนั่นเองนะคะนักเรียน คราวนี้ปกติในหนังสือเรียนของนักเรียนเนี่ย in your student book gonna have just only superlative ในหนังสือเรียนของนักเรียนจะมีแค่ขั้นสูงสุด แต่ครูแพรจะย้ำอีกครั้ง เราก็จะเรียนขั้นกว่าและขั้นสูงสุด so prepare your notebook นะคะ เตรียมสมุดขึ้นมาเพื่อจดทฤษฎีในการเขียนกันก่อนค่ะ มาดูกันนะคะ จะเอาขั้นกว่าก่อน กว่าเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า fat ที่แปลว่าอ้วน ก็จะมีพอเปรียบเทียบก็จะมีอ้วนกว่า อันนี้คือขั้นกว่าใช่ไหม แล้วก็อ้วนที่สุด นี่เขาเรียกว่า comparative เราจะเอาขั้นกว่ากะกว่าหาก่อนนะคะคำคุณศัพท์ขั้นกว่าค่ะ เราจะเรียกว่า comparative adjectives มาดูกันนะคะมาดูคำคุณศัพท์ขั้นกว่ากันก่อนนะคะคำคุณศัพท์ขั้นกว่าเป็นยังไงนะคะ คือคำคุณศัพท์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบคน สัตว์ หรือสิ่งของสองสิ่งนะคะสองสิ่งนะเปรียบเพราะว่าเป็นการเปรียบเทียบ โดยคำคุณศัพท์ขั้นกว่าเนี่ยจะมี er than ตามหลังคำคุณศัพท์นั้นๆ วันนี้เอาแบบเบสิกก่อนนะคะ คือเฉพาะ er อีกครั้งหนึ่งนะคำคุณศัพท์ขั้นกว่าเนี่ยจะใช้ในการเปรียบเทียบคนสัตว์หรือสิ่งของที่มีสองสิ่ง โดยจะมีคำว่า er than ตามหลังคำคุณศัพท์นั้นๆ ถ้านักเรียนยังนึกภาพไม่ออก โอเคค่ะ For example มาดูตัวอย่างกันค่ะ อันนี้นะคะครูแพรจะปกติเนี่ยจะบอกทฤษฎีในการ เพราะว่ามันจะมีหลักการเปลี่ยน er ด้วย แต่วันนี้เราจะมาแนวใหม่ ให้นักเรียนท่องจำเลย บางตัวมีการเบิ้ลท้ายคำ บางตัวเติม er ได้เลยนะคะ อ่านตามนะคะ bigger ใหญ่กว่า smaller เล็กกว่า larger ใหญ่กว่า หรือจะใช้ว่ากว้างกว่าก็ได้นะคะ taller สูงกว่า longer ยาวกว่า shorter เตี้ยกว่าหรือสั้นกว่า faster เร็วกว่า slower ช้ากว่า higher สูงกว่า lower ต่ำกว่า fatter อ้วนกว่า thinner ผอมกว่า easier ง่ายกว่า better ดีกว่า เห็นไหมคะ จะมีกว่าอยู่หมดเลย และให้นักเรียนสังเกตนะ ถ้าลงท้ายด้วย er จะออกเสียงเป็นเออ แล้วให้บวกกับพยัญชนะท้ายสุดก็จะเป็นเสียงตัวนั้น เช่น G E R ก็คือเกอย่างนี้เป็นต้น T E R ก็เป็น ter นะคะ คราวนี้มีขั้นกว่าแล้วมาดูขั้นสูงสุดกันบ้างค่ะ มาดูคำคุณศัพท์ขั้นสูงสุดนะคะ เรียกเป็น superlative adjectives นะคะ superlative adjectives เป็นยังไง คือคำคุณศัพท์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบคนสัตว์หรือสิ่งของที่มีตั้งแต่จริงๆ 3 สิ่งหรือมากกว่านั้นนะคะ คือมีความหมายว่าที่สุดครับโดยเราจะรู้ได้ไงว่ามีที่สุดจะมีคำว่า the อยู่ข้างหน้า adjective แล้วลงท้ายด้วย est นะคะ อันนี้คือที่สุด คราวนี้ยังนึกภาพไม่ออกเหมือนเดิม มาดูตัวอย่างกันค่ะ อ่ะ เมื่อกี้ก็เป็นลงท้ายด้วย est ใช่ไหม เมื่อกี้เป็น er คราวนี้ est ถ้า er อย่าลืมนะคะ er คือกว่านะคะ มา biggest ใหญ่ที่สุด largest ใหญ่หรือกว้างที่สุด smallest เล็กที่สุด tallest สูงที่สุด longest ยาวที่สุด shortest เตี้ยที่สุดหรือสั้นที่สุดนะคะ fastest เร็วที่สุด slowest ช้าที่สุด highest สูงที่สุด lowest ต่ำที่สุด fattest อ้วนที่สุด thinnest ผอมที่สุด easiest ง่ายที่สุด เห็นไหมคะ มันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้า er คือขั้นกว่า ถ้า est คือขั้นสูงสุดนั่นเองค่ะ วันนี้งานน้อยแต่จดเยอะนะคะ นักเรียนอย่าลืมจดแล้วก็จำด้วยนะคะ ออกสอบทุกตัวนะคะ โอเค guys remember อันนี้จะเป็นคำศัพท์ ถ้ามีคำว่า remember คือจะต้องเป็นคำศัพท์ที่สำคัญมาก เพราะเราจะต้องใช้ทั้งบทนะคะ เดี๋ยวมาฝึกอ่านพร้อมกันและเขียนลงไปในสมุดด้วยนะคะ มาอ่านพร้อมกันนะคะ The tallest สูงที่สุด The longest ยาวที่สุด The heaviest หนักที่สุด The biggest ใหญ่ที่สุด The fastest เร็วที่สุด The lightest เบาที่สุดนะคะสำคัญนะคะ important superlative adjectives so you have to remember all of this ต้องจำให้ได้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะมีการเรียกถามรายบุคคลในชั่วโมงหน้าค่ะ Okay guys, homework for today, what is this? Write the superlative, then complete the sentences in workbook, page 36, number 4 โอเคนะคะ นักเรียนไปดูหนังสือแบบฝึกหัดนักเรียนในหน้าที่ 36 ค่ะ ให้นักเรียนดูนะคะ เขาบอกว่า write the superlative, then complete the sentences นะคะ เอาเฉพาะข้อ 4 ก่อนนะคะ ส่วนด้านล่างถ้าทำได้ ด้านล่างยังไม่ต้องทำ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันในคลาสนะคะ ในข้อ 4 ในหนังสือของนักเรียนจะมีอยู่ทั้งหมด five adjectives is tall, light, short, heavy and long ให้นักเรียนเขียน adjective ทั้ง 5 ตัวนี้อยู่ในขั้น superlative ก็คือขั้นสูงสุดคือการเติม est นั่นเองนะคะ ให้ใช้ข้อมูลที่สอนไปเมื่อกี้ประกอบด้วยนะคะนักเรียน อย่าลืมทำ แต่ยังไม่ต้องส่งนะคะ เอามาตรวจพร้อมกันในชั่วโมงหน้าค่ะ Okay guys, how's about today? Today is new topic for you, but it's very important. So you have to study hard and prepare yourself before you have a test. วันนี้เป็นอีกหนึ่งไวยากรณ์ที่สำคัญและจำเป็นต้องใช้นะคะ คือขั้นกว่าและขั้นสูงสุด ดังนั้นชั่วโมงหน้าจะต้องมีการทำแบบทดสอบ และมีการถามรายบุคคลแน่นอนนะคะนักเรียน And you have homework, but you don't have to send it to me, and we gonna check together next class also. แล้ววันนี้ไม่ต้องส่งการบ้านนะคะ ในหน้า 36 ทำทั้ง 5 คำเราก็เรามาตรวจพร้อมกันในคาบต่อไปค่ะ And I will see you next class. You can contact me, follow this Facebook, YouTube and Line. Okay guys, have a happy day. สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ SlidesGo สำหรับธีม PowerPoint สวยๆ ที่สามารถนำมาใช้ในการจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ